Festival ยกกำลังสองจัดขึ้นทั้งหมดด้วยกัน 3 วันเลยแบบสร้างสรรค์ผ้าและสิ่งทอ บอกนะครับว่าใน
เรียนท่านศุภชัย ใจสมุทร ผู้ช่วยรัฐมนตรี
ทั่วประเทศ ท่านอุปนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏอีกหลายท่านการกลุ่มผู้ชุมและอาหารและแขกผู้มีเกียรติเป็นแอ่งอารยธรรมที่มีวิวัฒน์มาจนปัจจุบัน ท่านประธานที่เป็นเมื่อสักครู่ ผมถือว่าผมขอขอบพระคุณเข้าร่วมกิจกรรมดีๆยกกำลังสองศิลปเป็นทางการณบัดนี้ขอบพระคุณครับ
F ซึ่งแทนอำนาจแห่งความสร้าง หนึ่ง ภาพหน่อยค่ะ กดไลค์ให้กับงาน ISAN SOUL ในครั้งนี้ค่ะ
ครับ ตัว U หมายถึง
อุดร
จะสอบประกาศนียบัตรนะฮะในระดับเดียวกันนะครับ เพื่อความสวยงาม
อาหาร รสชาติดี เงาใหญ่ใต้ถาดนกน้อยดอกยามเศร้า
ครับและขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงชุด
ได้ ขึ้นทะเบียน GI เรียบร้อยแล้วด้วย
ค่ะก็ตัวเค้กค่ะจะเป็นเค้กจะทานคู่กับซอสที่เป็นวานิลากล้วยเหมือน
ครับ
feel ทานกล้วยทอด
ครับ
ค่ะเรา
บัดนี้
พันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีครับ และนี่คือ3ดีไซเนอร์ ครับแล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่นะฮะที่เวทีมวยบริเวณด้าน
ภาพบันทึกภาพไว้แล้วติดแฮช
ครับครบถ้วนแล้วนะครับ
จังหวัดหนองคาย วิสาหกิจชุมชน
ผมหรือว่าถ้าเกิดหันหน้าเข้าเวที
ครับ วุฒิท่านจะมาบรรยายนะครับ
ผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ประจักษ์ศิลปะ จึงได้สืบ F ที่ 5 เริ่มจากการร่ายรำไหว้นั้นจำลองจำหลักมาจากผ้า ที่ครูมวยได้นำเอาศิลปะ สาวน้อยปะ ถูกใจตบมือส่งเสียงเชียร์ได้นะครับ ซึ่งเป็นจุดอ่อนที่อยู่สูงสุดของ ป้า นาคาบินหาง พลังห้ามพ้น จังหวัดเชียงรายไปพร้อมยำนำกลับมา หักคอเอราวัณ โอ้ ตู้กันเท่ากันเท่ากันหัวโป ตี ลูกหลานเมืองอุดรแพร่และพิทยา ทางครับ
มี number one นะครับนำเสนอมวยไทยในระดับประเทศครับ
เตะขวาไปทีนึง นี่ท่านอาจารย์สงวนแดงสีอ่อนครับ มวยสามยกไม่ ต้องดูชั้นดูเชิงกันแล้วนะ เข้าขวาไปที การแยกไป ตีทอง